สวัสดีครับ เมื่อเช้านะฮะก็มีโพสต์หนึ่งใน Facebook อ่าเด้งขึ้นมา น้องเมย์ก็เลยบอกว่า เออพี่เหน่งพอดีเลย พอดีก็คือเป็นภาพที่ผมอ่าแต่งงานกับน้องเมย์ที่ฟินแลนด์เด้งขึ้นมานะฮะเมื่อแปดปีที่แล้วพอดีเป๊ะเลย แล้วก็ตอนนี้อ่า
จริงๆเมย์กับพี่เน่งแต่งงานจัดงานแต่งงานสองที่เนาะ
น้องแฝด ใช่ใช่ก็คือแต่งที่อ่าอำนาจเจริญก่อน แล้วทีนี้เนี่ย
ใช่ อีกอีกเดือนหนึ่ง
เราก็ไป แต่งอีกรอบหนึ่ง
จัดงานเล็กๆนะคะที่
ที่ อ่าฟินแลนด์
ที่ฟินแลนด์
ใช่
เป็นงานแบบจัดภายในครอบครัว
เก้าแปดปีที่แล้ว แต่ว่าตอนนี้น้องอ่ามีเมย์ตั้งครรภ์เก้าเดือน
อืมเป็นการย้อนความหลังระบบระบบ
แล้ว
ระบบย้อนความหลังให้
ขึ้นมาเด้งขึ้นมาพอดีเลยวันที่เอ่อน้องแฝดอ่าครบเก้าเดือนนะฮะ
ใช่วันนี้
เออ ก็พอดีพอดีเป๊ะเลยโอเค
แต่ที่ตรงจริงๆนะพี่เหน่งคือวันที่ผสมไข่
อ่า
กับน้ำเชื้อ
อืม
ที่คลินิกนะคะ
อืม
จะตรงกับวันที่หนึ่งพฤศจิ
อืม
อืมแต่ว่าหมอไม่ว่างวันนั้นก็คือวันที่หนึ่งพฤศจิเนี่ยจะตรงกับวันที่เขาเรียกว่าลูกเกิดจริงๆนะคือเป็นการที่เซลล์ไข่ผสมกับเซลล์น้ำเชื้อเนาะของคุณพ่อแล้วทีเนี้ยคือมันเป็นวันที่เขาเกิดจริงๆอ่ะวันที่หนึ่งพฤศจิ
อ่า ก็มาลุ้นกันว่า
แต่ว่าวันผ่านอ่ะไม่ใช่วันที่หนึ่งเพราะว่าหมอไม่ว่าง
อ๋อ
แต่จะบอกว่ามันก็ตรงกับเดือนเกิดพี่พอดีวันที่เซลล์ลูกเกิดอ่ะคือวันที่หนึ่งพฤศจิพี่เหน่งพี่เหน่งกับปู่กับย่าก็นั่งนับเก้าเดือนเก้าเดือน
อืมอืม เก้าเดือนเก้าเดือนแล้วก็จะได้อ่าสักที
โล่งใช่ไหม
โล่งละทีนี้ก็คลอดวันไหนก็วันนั้นแหละ
ค่ะ
อืมตามเกณฑ์แต่ผมเพิ่งรู้นะว่าสวัสดีครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่อง Mayday Story นะครับ เอฟ ซี
หายแล้วนี่
หายแล้วเหรอ
อืม
เออ
เนี่ยไม่มีไม่มีออกละมีแต่
ออกออกอยู่ไหม เมื่อเช้านะ เอฟ ซี เกิดอะไรขึ้นเมย์
เมื่อเช้านะคะเกิดก็คืออยู่ดีๆเลือดมันก็ติดตรงนี้
อืม
มีก็ตกใจเอ้ยตัวเองเผลอไปตบยุงหรือเปล่า
อ่าฮะ
แล้วก็มองเสื้อตัวเองเอาทำไมมันมีเลือดตรงเสื้ออะไรอย่างเงี้ย
อืม
ก็เลยก็เลย ก็เลยลอง
ใช้ทิชชู่
ก็เลยเอ้ยมันมาจากจมูกหรือเปล่า
ซับด่วน
ก็เลยว่าจริงด้วยค่ะ
อืม
ก็คือ เหมือนเลือดกำเดาไหลเมื่อเช้า แต่ว่าในชีวิตเนี่ย ตั้งแต่เมย์เกิดมาตั้งแต่เด็กนะคะ เมย์ก็ ไม่เคยเลือดกำเดาไหลออกเลยนะ
อืม ผมก็เลยตกใจนะเพราะเพราะเมย์บอกพี่เน่ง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  ผมก็วิ่งไปเลย
ไม่หนูไม่ได้เรียกดังขนาดนั้นเลยเนอะพี่เน่งแล้วก็เลยชูชิชชู่แล้วพี่เน่งก็ตกใจ
ผมก็เลยมา โอ้เอ้ย
ลูกกกตัว
เกิดอะไรขึ้น ก็ พอเห็นว่าเป็นเลือดกำเดาไหลผมก็เลยรีบค้นในเน็ตนะฮะมันค้นในเน็ตดูเขาก็บอกว่า คือคนท้องเนี่ย เลือดน่ะจะสูบฉีดเยอะมาก แล้วก็ด้วยความที่ว่าประกอบกับช่วงนี้เป็นช่วงหน้าหนาว อากาศก็จะหนาว แล้วเมย์ก็อยู่ในห้องที่จะเย็นๆหน่อย ความเปราะบางของโพรงจมูกเนี่ย ไอ้เส้นเลือดฝอยในจมูกเนี่ยมันจะขยายตัวเยอะ
อันอันนี้คือที่ข้อมูลที่พี่เหน่งหานะคะ แต่เมย์อะเดานะเดาว่าอาการเมย์น่าจะเกิดจาก เมย์เมื่อเมื่อวานกับเมื่อวานซืนเนี่ยเมย์อะคัดจมูกตรงนี้แล้วก็เป็นหวัด
อืม
แล้วทีเนี้ยพอหายคัดจมูกแล้วเพราะว่าไปเอายามาจากหมอนะคะ หมอที่แบบว่าเป็นยาที่คนท้องกินได้ ทีนี้พอเริ่มหายปุ๊บมันก็จะยังมีน้ำมูกเนาะบางทีเมย์อาจจะไป เผลอเช็ด
แรงเหรอ
เช็ดแรงเกินไปทำให้แบบเส้นเลือดฝอยข้างในอาจจะแตกอะไรเงี้ยเพราะว่า
อืม
ด้วยความที่คนท้องเนาะอย่างถ้าเมย์ยืนแป๊บเดียวเนี่ยเลือดมันก็จะมาเป่ง
อืม
ปลายนิ้วกับปลายเท้าแล้วนะทำให้มือเท้า
ยืนแป๊บเดียวนะ เอฟ ซี
มือเท้าบวมเนาะก็เลยคิดว่า
บวมเร็วมาก
ถ้าเป็นคนธรรมดาเช็ดประมาณนี้อาจจะแบบไม่ได้มีเลือดออกแต่ว่าเป็นอาจจะคนท้องช่วงไตรมาสท้ายแล้วอะไรเงี้ย มันก็เลยเป่งออกมา แบบ เล่นเลือดฝอยอาจจะเป่ง
แตก
เวลาที่เรายืนนั่งอะไรอย่างเงี้ย
อืม แตกง่าย
อืม
ก็แต่ว่าตอนนี้เป็นไงบ้างโอเคแล้วเนาะ
ก็ไม่ไม่ไหลแล้ว
หายแล้ว ไม่ไหลแล้ว
ก็เดี๋ยวจะพยายาม
ไม่ไม่เช็ดแรง
ไม่เช็ดแรงแค่แบบนิดนิด
ๆอืม ก็โอเคก็ดีขึ้นละ เมื่อเช้านี้ตกใจมากพี่เน่งเลือดผมก็ ต้องไปโรงพยาบาลแล้วใช่ไหม
คือเมย์อ่ะก็ตกใจเพราะตัวเองอ่ะตั้งแต่เกิดอ่ะไม่เคยเป็นเลือดกำเดาไง
เตรียมใจแล้วเรียนแล้ว อืม
แล้วก็แบบเฮ้ย ทำไมอยู่ดี เลือดกำเดาออกมันผิดปกติอะไรหรือเปล่า
พี่ก็นึกว่าแบบว่าเออพร้อมจะคลอดแล้วอะไรเงี้ย
แล้วมันออกแบบออกเยอะไงแล้วมันเป็นสีแดงสดไงก็เลยแบบ
ก็ อืม
เอ้า มันมาได้ยังไง
ถ้าแดงสดนะก็ดีคือเลือดเลือดไม่จางไงถ้าเลือดจางอ่ะเขาจะไม่สดแต่เมย์น่ะดีคือเลือดไม่จางก็แผลจะหายง่าย
เหรอ
วันนี้นะครับ ก็ เหลืออีกหนึ่งวันก็จะครบเก้าเดือนตามกำหนด
<laughs> พี่เหน่ง พี่เหน่งกับ ปู่กับย่าก็นั่งนับเก้าเดือนเก้าเดือน
เก้าเดือนเก้าเดือนแล้วก็จะได้ อ่าสักที
โล่งใช่ไหม
โล่งละ ทีนี้ก็คลอดวันไหนก็วันนั้นแหละ
ค่ะ
อืมตามเกณฑ์แต่ผมเพิ่งรู้นะว่า ส่วนมากเนี่ย หมอเขาจะให้คลอดตอนสิบเดือนเหรอ ที่เขากำหนดส่วนมากหรือยัง
คือกำหนดคลอดส่วนมากคือประมาณสิบเดือน
อืม
เพราะว่าคือคนท้องเนี่ยเขาจะกำหนดวันคลอดตั้งแต่แรกเลยเพื่อที่เวลามาหาหมอหรือว่า หรือว่าใส่ข้อมูลในสมุดเกี่ยวกับคนท้องเนี่ย
อืม
ก็จะได้รู้ว่าเออตอนเนี้ยเรากี่สัปดาห์แล้วมันเหมือนรู้ต้นทางปลายทางอะไรเงี้ย
อืม เขาจะกำหนดไว้ที่สิบเดือน
ใช่แต่ว่า ซึ่งแต่ละคนน่ะก็ถ้าคลอดธรรมชาติเนาะก็แล้วแต่ว่า เขาจะไปคลอดช่วงไหนสัปดาห์ไหน
อ๋อ
แต่หมออย่างของเมย์ผ่าคลอดเนาะ เป็นแฝดด้วยหมอเขาก็จะ คิดแล้วว่า ควรจะคลอดช่วงไหนดีอะไรอย่างเงี้ย
อืม
สัปดาห์ไหนอะไรเงี้ยเพราะบางที
อืมอืม
ถ้าถ้าเราจะไปคลอดใกล้สี่สิบสัปดาห์เงี้ย
อืม
ส่วนมากท้องแฝดมันอยู่ไม่ถึงไง
อืมอยู่ไม่ถึงเนาะ ตอนนี้ก็ <clears throat> เป่ง เป่งมากเลย เอฟซี
เป่งแล้วก็หนักมาก
หนักมาก ตื่นเมื่อคืนก็ตื่นสองสามรอบเลยนะ เอฟ ซี ตอนนี้คือตื่นตลอดเลย
ไม่สี่ห้ารอบ
สี่ห้ารอบนะอีกสองรอบนี่คือผมอาจจะไม่ตื่นไม่ไม่ได้ตื่นด้วย ก็อย่างน้อยนะสามรอบเนี่ยที่ผมตื่นมาเนี่ยคือเห็นละ ตื่นมาผมก็จะช่วยพยุงตัวแล้วก็บางทีก็ อยากได้แบบว่านู่นอยากได้นี่ก็ต้องลุกขึ้นมานะ เอฟ ซี โอเคเนาะประมาณนี้เมื่อเช้านี่ตกใจมากเลย
ค่ะ
ไม่เพราะเมย์ไม่เคยมีอาการแบบเลือดกำเดาไหล
<laughs> เนาะ
มาก่อนตั้งแต่อยู่ด้วยกันมาสิบปีเนี่ย
ไม่ตั้งแต่หนูเกิดหนูก็ไม่เคยเห็นตัวเองเลือดออกทางจมูก
เมย์เคยพูดกับผมด้วยว่าหนูไม่เคยเลือดกำเดาไหลเลยนะพี่หนึ่งตั้งแต่ก่อนมีเหตุการณ์นี้ด้วยผมก็ ตกใจอยู่ ก็โอเคพอเราคนเรา
อืมสรุปก็คืออาการคืออาจจะไปเช็ดน้ำมูกแรงนะคะแล้วก็อยู่ในช่วง เนี่ยแหละมือบวมเท้าบวม
อืม
ท้องแก่อะไรเงี้ยเลือดเลือดลมมันแบบมันเป่งมาก
มันเป่งมันมันมันแรงมันสูบฉีดแรงอะไรเงี้ย
อืม ค่ะ
โอเคก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยวผมจะไป ซื้อกระเบื้อง ให้กับทีมช่างนะฮะ แล้วก็ เป็น ของที่เขาเรียกว่า อีกสองสามอย่างเอามาให้ช่างเพราะว่าวันนี้เนี่ยทีมช่างเขาจะทำห้องน้ำด้านนอกจะจะทำก่อด้านนอกคิดว่าน่าจะเสร็จเร็วนะฮะเพราะว่าช่างสามคนห้องน้ำเล็กๆวันนี้น่าจะก่อเสร็จแล้วก็มีวงกบประตูให้เรียบร้อยแล้วก็น่าจะเสร็จส่วนผมก็ไปซื้อกระเบื้องให้พี่ทุยน่าจะเริ่มงาน
อืม
วันพรุ่งนี้ แต่ดูเหมือนข่าวก็คือเหมือนพี่สงไม่ไม่ได้มาแล้วนะฮะไม่ได้มาเพราะว่างานก็มัน
เป็นช่วงงานท้ายๆเนาะ
ใช่งานท้ายๆเหลือแค่ งานนิดๆหน่อยๆแล้วก็
นอกจากจะเริ่มสร้างบ้านอีกหลังหนึ่ง
อืม
จริงๆพี่สงอาจจะได้มา
แล้วก็เอ่อเป็นช่วงเกี่ยวข้าวด้วย
ค่ะใช่
เป็นช่วงเกี่ยวข้าวแรงงานข้าวเนี่ยคือถ้าจ้างก็จะแพงก็จะเกี่ยวเองจะดีกว่านะฮะ อันนั้นก็ประกอบประจวบเหมาะหลายอย่างก็เลย บางทีไปถ่ายจะไม่เห็นพี่สง เอฟ ซี จะเอ้าทีมช่างมากันสามคนแล้วพี่สงหายไปไหนก็จะประมาณนั้นนะเพราะว่างานก็แทบจะเสร็จแล้ว แล้วก็ อ่าเป็นฤดูเกี่ยวข้าวอะไรอย่างเงี้ยทำนงทำนาอะไรเงี้ย
อาจจะมาเต็มทีมอีกทีก็คือ คลอดลูกใช่ไหมคะที่เมย์กับพี่เหน่งแพนก็คือคลอดลูกมาได้แป๊บหนึ่งก็คือจะประกาศให้เช่าโกดังตรงเนี้ยแหละที่เรานั่งอยู่
อืม อืม
แล้วก็ถ้าตรง บ้านไร่ริมทานนะคะก็คือปักเสาไฟอะไรเสร็จถมดินเสร็จปุ๊บถมดินเฉพาะตรงที่จะปลูกบ้านเนาะ
อืม
แล้วพออะไรเสร็จเนี่ย ถ้าเริ่มที่จะสร้างบ้านหลังใหม่ตรงนั้นหลังเล็กๆนะคะ
อืม
ก็คงจะได้มากันเต็มทีมอีกรอบหนึ่ง
อีกรอบหนึ่ง
ใช่
ก็ คิดว่าเกี่ยวข้าวตรงตรงนั้นเสร็จก่อนแล้วก็จะสั่งเสามาปักเสาไฟฟ้านะประมาณเสาแปดเมตรพอเสาแปดเมตรเลยทีเดียวจบ
อืม
เพราะว่าจากประสบการณ์แล้วเนี่ยถ้าเสา สี่เมตรห้าเมตรเนี่ย มันมันสั้น เอฟ ซี มันสั้นเสร็จแล้วรถมันวิ่งผ่านลำบาก
แต่บางทีเราอาจจะถมดินเพิ่มมันก็สั้นขึ้นนะ
ว่าเอาแปดเมตรดีที่สุดเหมือนที่จำปาดงเรานะสวยด้วย
ก็ได้เกริ่นกับพี่ดีอยู่นะคะว่า บ้านหลังเนี้ยอาจจะได้ให้เช่านะพี่ดีอะไรเงี้ย
<laughs>
<laughs> พี่ดีก็หัวเราะ ก็เลยแต่ว่าก็เลยบอกอยู่ว่าจะไปทำบ้านหลังเล็กๆริมน้ำตรงบ้านไร่ริมทานตรงนู้นนะคะพี่ดีเขาก็เห็นด้วยนะเพราะว่าพี่ดีบอกว่าไปตรงนั้นก็เงียบสงบนะเวลาพักผ่อนอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
โอเคประมาณนี้
ค่ะ
นะฮะ เอฟ ซี อัปเดตวันนี้นะฮะเดี๋ยวจะไปซื้อของละ ดูไซต์งานของแม่นะฮะทีมช่างก็กลับมาแล้ว น่าจะทำ ห้องน้ำกันอยู่นะครับ แต่ เด็กๆก็มานอนเฝ้าเลย ก็ นี่นะฮะ เริ่มงานห้องน้ำแล้วนะครับ อยู่กันสามคน มีวงกบพอดีมีวงกบ เหลือพอดีนะ เอฟ ซี เหมือนเตรียมไว้เลย ก็พอดีเลย เป็นห้องน้ำเล็กๆนะฮะ เอฟ ซี เอาไว้ให้แขก มาเยี่ยมมาเยือนเนี่ยก็จะได้ใช้ห้องน้ำห้องนี้นะฮะ ฟังก์ชันก็ใช้ได้ครบเหมือนกันนะฮะ ก็อาบน้ำก็ได้เข้าห้องน้ำก็ได้ เนี่ยพี่ทุย กำลัง ถ้าใช้อิฐมวลเบาก็จะก่อเร็วนะครับ วันนี้ก็น่าจะเสร็จก่อ ประตูก็จะอยู่ฝั่งทางซ้ายนี่นะฮะ อยู่ทางซ้าย แล้วก็ชักโครกก็จะอยู่ทางขวา เหมือนที่ เอฟ ซี แนะนำมานะฮะ ว่าประตูกับชักโครกไม่อยากให้ อยู่ในแนวเดียวกัน ผมก็เอาตามที่ เอฟ ซี แนะนำนะฮะ ชักโครกอยู่ทางขวา ประตูอยู่ทางซ้าย